มุมนี้ครับ มาเบิ่งลุ้นมุมนี้นำ
ดู ดูนี่ผลงานครับ แค่เดียว ได้ค่าบัตรไปเลยครับผม
โอ้ อืด ยุงครับแบบนี้ อาเนี่ย เอ้ย เต็ม เต็ม เร็วๆ โผล่มาแล้วนั่น เอา
เห็นมองมาแล้ว
ไล่ไป ไล่ไป เต็มครับ ลุม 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 เอ้ย พุ่น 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 พุ่น
ไปแล้ว
จัง มาเล่นเทิงหลังคารถเลยตัวนั้น หว่านใส่รถเลยตัวนั้น โอ้ย มีเดือดด้วยนะครับ ว่าหั่นน่ะ ตึงตังอยู่ บุ้ย เล่นไม้ไผ่ก็มีบาน บุ้ย <laughs> บ่ยอมแพ้กัน เอาละครับ ทางบุญน้ำมาจับก็ไผ่ก็เอาบาน เออ ว้าย มันน่าสนใจนะครับ มันเดือดเด้อ ว่าหั่นเด้อ ทางนั้นยอมบ่ได้ครับ เอ้ย ทางนี้เล่นครับ หลังคารถนี่
ไปหนีจากฝั่งเฮ็ด
เออ ปลานั่นล่ะ มายั่ว ปลามายั่ว ปลามายั่วหมู่เนาะ ว่าหั่นมันเดือดเนาะ ทางนั้นอดบ่ได้ครับ เล่นหลังคาเนี่ย เล่นหนามบักเล็บแมวเนี่ย พุ่น หนามไผ่ โอ้ย ขึ้นหลังคาอีก น้องแป้ได้ถ่ายแต่แรกบ่ เดือดๆ หน่อยนะ ได้ถ่ายบ่ บุ้ย พลาดเลยตากล้อง เออ
ห้ามกินปางเด้อ ห้ามกินปาง กินแหอย่างเดียว
ปลา
เต็มๆ ครับ เอาใส่ปากเลย
มุมนี้ครับ มาเบิ่งลุ้นมุมนี้นำ
ครับผม ดูนี่ผลงานครับ แหเดียว ได้ค่าบัตรไปเลยครับผม โอ้
โอ้
ไม่ขึ้น ผูกไว้กับตอ
อืด ฝาออกแฮงอีกนิดนึง ฝาออกแฮงอีกนิดนึง โอ้ เทิงหนามเทิงหยัง ปลา ลูกปลาพันปลา หูดำ หูดำ
ขาย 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 ขายเบิดแหนี่
เท่าไหร่ครับ ว่ามา ผู้ถ่ายซื้อเต็มอยู่นี่
2,000 ไปกับแหนี่ไป
พอเอา ปลาวางไหน 2,000 ไปบ่ได้เนาะ ไปบ่ได้ บ่ได้กันครับ เอิด ยุง ยุงครับแบบนี้ อาเนี่ย
เสือไม่ในตัวแหเนาะ
เป็นไงรถทางพุ่น ทางพุ่นนี่ยังนั่น ว่าหยุดเล่นยังอ่ะ น้ำไผ่บ่ บ่ถืกซ้ำบ่ครับ หลังคารถน่ะ โอ้ย เอาหลังคาไป